ประวัตินายวีระ สมความคิด นายวีระ สมความคิดเป็นนักกฎหมายชาวไทย เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน มีชื่อเสียงจากการเปิดโปงการฉ้อราษฎร์บังหลวง ในวงราชการ มอบข้อมูลให้กับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบพลตรีสนั่นขจรประสาท ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย กรณีแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จ ซึ่งท้ายที่สุดมีผลให้เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พลตรีสนั่นพ้นจากตำแหน่งและยุติบทบาททางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี เป็นผู้ยื่นเรื่องกล่าวหานายทักษิณชินวัตรต่อปปช.จนทำให้ปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์ว่านายทักษิณมีความผิด จึงได้ทำการยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลฎีกาได้ตัดสินว่านายทักษิณมีความผิด ให้ลงโทษจำคุกเป็นเวลา สอง ปี แต่นายทักษิณได้หลบหนีออกนอกประเทศไปก่อน จนคดีหมดอายุความและยังไม่ได้กลับประเทศ จนเมื่อกลับมารับโทษในคดีอื่น เมื่อสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประวัติและบทบาททางการเมือง นายวีระ สมความคิด จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง การเสริมสร้างสังคมสันติสุข สถาบันพระปกเกล้ารุ่นที่ หก และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาผู้นำทางสังคมการเมือง และเศรษฐกิจ จากมหาวิทยาลัยรังสิตในปลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีบทบาททางการเมืองในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยการเป็นประธานนักเรียน หลังจากนั้นได้เข้าร่วมในเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า และพฤษภาทมิฬ ซึ่งหลังเหตุการณ์ หก ตุลา นายวีระได้ศึกษาธรรมะจาก พระธรรมโกษาจารย์ หรือพุทธทาสภิกขุ โดยต่อมาได้อุปสมบทเป็นเวลา ห้า ปี ได้ถือปฏิปทาของพระโพธิญาณเถรวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์กันหาสุกาโม วัดแพร่ธรรมาราม จังหวัดแพร่ และเป็นลูกศิษย์ที่เหนียวแน่นของสมณโพธิลักษณ์แห่งพุทธสถานสันติอโศก อีกทั้งเป็นสมาชิกกลุ่มรวมพลัง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพรรคพลังธรรม และวีระได้เป็นสมาชิกพรรคพลังธรรม ปัจจุบันวีระไม่สังกัดพรรคการเมืองใด วีระเข้าร่วมการชุมนุมขับไล่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้ออกจากตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วีระได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ กรณีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีกระทำความผิดตามกฎหมายปปช มาตราที่หนึ่งร้อย ซึ่งต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้จำคุกพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นเวลา สอง ปี ต่อมาในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วีระสมความคิด ไทยกรพลสุวรรณ อธิวัฒน์บุญชาติ และสุนทรรักรงค์ได้นำผู้ชุมนุมพันธมิตรจำนวน สี่พัน คนเดินทางไปเขาพระวิหารเป็นครั้งที่สองเพื่ออ่านแถลงการทวงคืนดินแดน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทเขาพระวิหารจนเกิดการปะทะกับชาวบ้านในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บไปทั้งสองฝ่ายกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังตั้งพรรคการเมืองใหม่แล้ววีระได้ถอนตัวออกจากกลุ่มพันธมิตรและยุติรายการทั้งหมดทาง เอ เอส ที วี โดยให้เหตุผลว่าไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ นอกจากนี้ยังต้องการทำงานอย่างเป็นอิสระโดยไม่ถูกครอบงำและแทรกแซงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้เขาเข้ามารายงานตัวในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พร้อมกับพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายวีระสมความคิดรายงานตัวกับตำรวจ ปอท ตามหมายศาลอาญารัชดาภิเษกที่จอจาน หกสี่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อหากระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ต่อมาในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาเข้าพบพนักงานสอบสวนเนื่องจากพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล ฟ้องร้องเขาในสามข้อหาตำรวจออกหมายเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.และยุยงปลุกปั่นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจได้ออกหมายเรียกและแจ้งข้อกล่าวหาเขาในความผิดขัดคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอีกหลายข้อหาเนื่องจากชุมนุมทางการเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหตุถูกทหารกัมพูชาจับกุม นายวีระสมความคิดได้เดินทางไปร่วมงานที่ชุมนุมบ้านสันปันน้ำชายแดนพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก่อตั้งโดยอธิวัฒน์บุญชาติเป็นเวทีสุดท้ายของการถ่ายทอดสดทาง เอฟ เอ็ม ที วี ของเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ เป็นการออกรายการทางสื่อครั้งสุดท้ายก่อนจะถูกจับกุมตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมกับพวกจำนวน เจ็ด คน ซึ่งเป็นสมาชิกของเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ ที่แยกออกจากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และบางส่วนเป็นญาติธรรมของ พุทธสถานสันติอโศกพร้อมกับพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ขณะลงพื้นที่ตรวจสอบที่ได้รับเรื่องร้องเรียนว่าทหารกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในเขตไทย บริเวณอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยศาลเขตพนมเปญได้ตั้งข้อหาวีระและพวกในข้อหาเดินทางข้ามพรมแดนโดยผิดกฎหมายและรุกล้ำเขตทหารส่วนวีระและราตรีได้ถูกเพิ่มข้อหาจารกรรมข้อมูลเนื่องจากครอบครองอุปกรณ์กล้องบันทึกภาพและใช้อุปกรณ์ระหว่างการถูกจับกุม ด้านกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เดินทางเข้าพบฮอนำฮง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเพื่อเจรจาในประเด็นดังกล่าว ต่อมาศาลกัมพูชาให้ประกันตัวผู้ถูกจับกุมจำนวนห้าคนยกเว้นวีระกับราตรีโดยให้เหตุผลเรื่องความผิดต่อความมั่นคงของประเทศกัมพูชา ในการไต่สวนโดยศาลชั้นต้นกรุงพนมเปญเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วีระได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาและยืนยันว่าขณะถูกจับกุมตนยังอยู่ในอาณาเขตประเทศไทย ศาลกัมพูชามีคำตัดสินในวันเดียวกันให้จำคุกวีระและราตรี ในข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบุกรุกเขตทหารและจารกรรมข้อมูลเป็นเวลาแปดปีและหกปีตามลำดับ โดยไม่รอลงอาญาและให้ยื่นอุทธรณ์ได้ภายในหนึ่งเดือนซึ่งวีระไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ในวาระพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอดีตพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุรัฐบาลกัมพูชาได้ขอพระราชทานอภัยโทษและปล่อย ตัวราตรีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และลดโทษวีระลงหกเดือนเป็นจำคุกเจ็ดปีหกเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดวีระได้รับการพระราชทานอภัยโทษหลังจากสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเดินทางเยือนกัมพูชาและได้ยื่นข้อเสนอของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติต่อรัฐบาลกัมพูชาบทบาทด้านอื่นวีระยังเคยเป็นวิทยากรประจำรายการ เวทีเสรีทางช่อง ที ที วี โทโดยเป็นวิทยากรประจำทุกวันพุธและเป็นวิทยากรประจำรายการค้นคนโกงทาง เอ เอส ที วี รวมทั้งรายการโกงได้โกงดีทางสถานีโทรทัศน์เพื่อมนุษยชาติ เอฟ เอ็ม ที วี ของพุทธสถานสันติอโศก โดยจัดเรื่อยมาจนกระทั่งถูกจับกุม